ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art เป็นป๊อปนะครับ วันนี้กลับมากับการรีวิวกล้องเป็นกล้อง SLR ตัวแรกของช่อง คือแปลกประหลาดมากทำช่องมาตั้งนานแล้วไม่ได้รีวิวกล้องประเภท SLR เลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะเอาทั้ง Nikon เอฟ อี หนึ่ง และ เอฟ อี สอง มาให้ดูกัน หลายๆคนก็คงรู้แหละว่าเราใช้ Nikon เอฟ อี เนี่ยมานานมากนะตัวนี้เคยเขียนรีวิวในบล็อกเลยถ้าเกิดใครเคยอ่านนะครับ วันนี้ก็เลยเอามาเทียบให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ มี เอฟ อี สอง ด้วยนะครับว่ามันต่างกันยังไง ตระกูล เอฟ เอ็ม เอฟ อี อะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นเรียกว่าเลนส์ตรงกลางของ Nikon ที่เขาผลิตออกมาเพื่อแบบคนที่กึ่งโปรกึ่งไม่โปร เพราะว่ารุ่นท็อปของ Nikon นะครับที่เป็นโปรเนี่ยก็คือตระกูล F ใช่ไหม เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าคนทั่วไปอยากใช้ แต่ว่าฟังก์ชันต้องครบด้วยนะ แล้วก็เล็กเบาลงเนี่ยจะทำยังไง เขาก็เลยผลิตตัวแรกขึ้นมาก่อนครับ ก็คือ Nikon เอฟ เอ็ม นะครับซึ่งเป็น manual ทั้งหมดในปี เจ็ดเจ็ด พอ เอฟ เอ็ม มันประสบความสำเร็จนะครับเขาก็เริ่มผลิตตัวที่เป็นกึ่งออโต้มาด้วยครับ ก็คือตัวนี้ Nikon เอฟ อี หนึ่ง นะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ซึ่งก็เรียกว่ามันเหมือน เอฟ เอ็ม หมดแหละทุกอย่างเพียงแต่ว่าเพิ่มโหมดออโต้เข้ามาด้วยนะครับออโต้ในที่นี้ก็คือ Aperture Priority ข้อดีของมันก็คือกล้องมันปรับ shutter speed ไปเองเลย แล้วก็สามารถปรับมาเป็น manual ได้ด้วย ข้อเสียมันก็คือถ้าแบตหมดมันก็ไม่สามารถถ่ายได้ปกติเหมือน manual นะครับหลายๆคนก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่เป็นไฟฟ้าแบบนี้ไม่อยากจะใช้อยากใช้ตัว เอฟ เอ็ม มากกว่านะครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่ตัว เอฟ อี มันราคาไม่แพง จริงๆแล้วไอ้ตัว เอฟ อี เนี่ยมี body สองสีนะครับก็คือสีดำกับสีเงิน เรามาดูสเปคคร่าวๆของมันดีกว่านะครับ เอฟ อี หนึ่ง กับ เอฟ อี สอง เนี่ยเรียกว่าต่างกันน้อยมากนะแต่ก็มีจุดต่างที่สำคัญอยู่ เรามาดู เอฟ อี หนึ่ง ก่อนแล้วกันนะครับ Shutter Speed ได้ แปด วินะครับไปถึง หนึ่งต่อพันนะครับสามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะครับคือหา Shutter Speed ให้ ถ้าเกิดไฟหมดก็สามารถล็อก Speed Shutter ที่ เอ็ม เก้าสิบ นะครับมันเขียนว่า เอ็ม เก้าสิบ ก็คือ Shutter หนึ่งต่อ เก้าสิบ ได้ ก็ถือว่ายังถ่ายได้อยู่ไอตัวนี้ข้อดีคือมันมีครบมากๆ อย่างเช่นมันมีตัว เอ อี Lock สมมติว่าเราถ่ายย้อนแสงนี้ใช่ไหมระบบวัดแสงพวกอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้สามารถรู้ได้ว่าอันนี้ over ไม่ over ซึ่งเราก็สามารถเล็งไปที่ตรงแสงตรงที่มืดๆกว่าใช่ไหมกดล็อกอันนี้ค้างไว้แล้วก็หันมา composition เราก็ค่อยถ่ายได้ หรือกระทั่งตัวนี้เช็ค depth ได้คือปกติแล้ว SLR เนี่ยเวลาเราถ่ายใช่ไหมมันก็จะไม่ได้เห็น depth จริงหรอกมันจะเห็นเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอหมดตลอดไอ้ตัวนี้มันสามารถเช็ค depth ได้ว่าถ้าเราปรับ f เท่านี้มันชัดลึกไปถึงตรงไหน ตัว อี วี ตัวนี้ก็มีบวกลบสองนะครับก็ถือว่ามีครบแหละทุกอย่าง แล้วก็แถมยังมี multi exposure ปกติแล้วกล้องฟิล์มใช่ไหมมันก็จะปลดล็อกแล้วไขฟิล์มหมุนเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเลย มีเฉพาะมาให้เลยนะครับจะถ่ายกี่รูปซ้อนเข้าไปก็กดตัวนี้เอา ถ้าเป็น เอฟ อี หนึ่ง นะครับมันก็จะมีตัวเช็คแบตให้ด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอฟ อี สอง ทำไมถึงไม่มีนะ ข้างในช่องมองภาพมันเนี่ยมันมีอันหนึ่งที่เราชอบมากคือเขาจะเจาะรูเอาไว้นะครับแล้วมันจะสะท้อน ตัวเลขค่า F นะครับบนเลนส์ขึ้นมาให้เราดูด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราปรับอะไรเนี่ยเราสามารถดูจากในช่องมองภาพอย่างเดียวได้หมดเลยนะครับ ดูว่า shutter speed เท่าไหร่ว่าแสงแล้วเป็นยังไงจบในตัวนะอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นข้อดีที่เราตัดสินใจเลือก Nikon เพราะว่าเลนส์ Nikon นี่แหละ อย่างตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเลนส์ในยุค เอ ไอ ถ้าเกิดใครเล่นกล้อง Nikon จะเข้าใจว่าเลนส์มันจะมียุค pre เอ ไอ ยุค เอ ไอ แล้วก็มามี D มี S อะไรแถวๆนี้ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันรองรับไปได้ไกลมากเลยนะ ไปถึงแบบ pre เอ ไอ เอ ไอ เอ เอฟ ดี เอ เอฟ เอส อะไรอย่างนี้เลย คือครบเลยนะครับ อย่างตัวเนี้ยก็จะเป็น ห้าสิบ มิล หนึ่งจุดสี่ ดี ก็คือใช้ได้ทั้งกล้องรุ่นใหม่กว่านี้ครับ Auto Focus หรือเป็นรุ่นเนี้ยก็ใช้ได้ นี่คือข้อดีของกล้อง Nikon มันมีเลนส์ให้เลือกหลากหลาย แล้วพอเราใช้เลนส์ที่มันใหม่หน่อยเนี่ย มันก็ให้คุณภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ส่วนน้ำหนักขนาดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันโอเคมาก ไม่ได้เบาหรือเล็กอย่าง Nikon เอฟ จี อี เอ็ม อะไรเงี้ย ซึ่งพวกนั้นมันเล็กและเบาแล้ววัสดุมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้ว SLR มันก็ควรจะมีน้ำหนักและขนาด firm พอสมควร ซึ่ง Nikon ตัวนี้มันให้ได้แบบครบมากนะ น้ำหนักขนาดการจับอะไรเงี้ย มันทำให้แบบมั่นใจมากวัสดุมันดีมากนะของ Nikon อะโดยรวมเนี่ยที่ใช้มาหลายปีเนี่ยนะครับ คือตอนแรกเลยจริงๆอะคือเราก็ถ่าย street ใช่ไหม แล้วก็อยากลองใช้ไอ้เนี่ยถ่าย street บ้าง ก็ไปหาเลนส์สามสิบห้ามาไปลองถ่ายปรากฏว่าเวลาเราเรามองอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นหน้าชัดหลังเบลออยู่อย่างเงี้ย พอถ่าย street มันไม่สามารถเห็นทั้งหมดได้นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือไอตัววงโฟกัสเนี่ยมันกว้างมันหมุนกว่าจะถึงเนี่ยด้วยความที่เลนส์มันใหญ่กว่า rangefinder ใช่ไหมมันก็เลยทำให้ช้ากว่า แต่ถามว่าถ่ายได้ไหมมันก็ได้แหละ แต่ว่าด้วยแนวเราด้วยสไตล์เราก็อาจจะไม่ถนัด อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้บ่อยก็คือแฟลชถ้าเกิดเป็น เอฟ อี หนึ่ง เนี่ยมันจะ sync shutter speed ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับสูงสุด ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า เอฟ อี หนึ่ง กับ เอฟ อี สอง อ่ะต่างกันยังไง แล้วคุ้มไหมถ้าเกิดเราจะแบบหันไปใช้ เอฟ อี สอง นะครับ หลักๆเลยนะครับ สองตัวนี้ที่ต่างกันจริงๆเนี่ยคือ shutter speed นะครับ ตอนนี้มันออกตอนปี หนึ่งเก้าแปดสอง ซึ่งออกพร้อมๆกับ Nikon เอฟ เอ็ม สอง ที่ทุกคนฮิตกันและราคากระโดดไปไกลเนี่ยนะครับไอตัว เอฟ อี สอง เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยจริงๆแล้วมันก็ครบเครื่องเหมือนกัน อย่าง shutter speed เนี่ยปาไปถึง หนึ่ง ต่อ สี่พัน นะ sync flash เนี่ยได้สูงสุด หนึ่ง ต่อ สองร้อยห้าสิบ ก็คือจะสูงกว่าตัว เอฟ อี หนึ่ง อีกอันนึงก็คือเวลาแบตหมดเนี่ย เอฟ อี สอง มันจะสามารถถ่ายที่ shutter speed หนึ่ง ต่อ สองร้อยห้าสิบ ถ่ายแล้วภาพมันก็ไม่เบลอ แต่ว่าถ้าเป็น เอฟ อี หนึ่ง จะอยู่ที่ หนึ่ง ต่อ เก้าสิบ อีกข้อนึงที่เห็นได้ชัดมากๆก็คือความสว่างของ viewfinder ไอตัว เอฟ เอ็ม สอง เนี่ยสว่างกว่าประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะอย่าง เอฟ อี หนึ่ง มันจะออกเหลืองหน่อยนะอันนี้มันจะสว่างขาวเลยอะนอกนั้นก็เป็นฟังก์ชันที่เหมือนกันหมด ถ้าไม่มีตัวเขียนว่า เอฟ อี สอง นี่ก็ดูไม่ออกนะสำหรับแบตเตอรี่นะครับ จริงๆกล้อง SLR ส่วนใหญ่ก็ใช้เหมือนเหมือนกันก็คือถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ใช้ แอล อาร์ สี่สิบสี่ สอง ก้อน ถ้าให้แนะนำก็คือควรจะใช้ เอส อาร์ สี่สิบสี่ แทน แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะมันทนกว่าแล้วก็ใช้ได้นานกว่าถ้าเกิดใครเล่นสายลึกใช่ไหมครับอัน Nikon เนี่ยมันก็จะมี focus screen นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้อย่างที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นวงนอกเป็นแบบ prism แล้ววงในก็จะเป็น split image นะครับแต่สามารถเปลี่ยนได้หลายแบบมีพวก split image มีพวก micro prism อย่างเดียวหรือจะเป็นเบลออย่างเดียวเงี้ยก็มีมันเล่นได้นะครับก็แค่ดึงออกมาตรงนี้เองเปลี่ยนง่ายมากทีนี้ข้อควรระวังที่เคยใช้มาแล้วเจอนะก็คือเรื่องเปิดปิดของมันซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นวิธีเปิดปิดที่ดีมากนะแต่ตัวเนี้ยแค่เราเอาแบบตัวไกลขึ้นมาปุ๊บนี่คือเปิดแล้วเราก็สามารถขึ้นต่อได้เลย แต่ปัญหาก็คือถ้าลืมปิดยังไม่ยังไม่เก็บเข้าไปแบตมันก็ drain ไงมันก็หมดอย่าปล่อยมันเปิดไว้อย่างนี้นะเราก็ต้องปิดเข้าไปด้วยอันนี้ก็เรื่องเล็กๆน้อยๆนะเรื่องตรงดีไซน์ของเขาตรงที่ปรับพวก อี วี กับ ไอ เอส โอ มันพัวพันกันมากเลยอ่ะมันมีโอกาสที่เราจะเบลอแล้วดูดูผิดได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าใครที่เอาไว้ใช้ถ่าย portrait หรือเอาไปเที่ยวถ่ายอะไรที่มันใกล้ได้นะเพราะอย่าง Rangefinder มันจะถ่ายใกล้ไม่ได้ใช่ไหมตัวนี้มันจะแบบถ่ายใกล้ได้อย่างเลนส์ห้าสิบนี่ก็เข้าใกล้ตั้ง ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับก็จากที่เราไปใช้มาบ่อยๆก็รู้สึกว่าเป็นกล้องที่แบบจบแล้วอะไม่ต้องแบบไปใช้ตัวอื่นแล้วอะ SLR เนี่ยมันคุณภาพมันไม่ได้อยู่ที่กล้องอะนะคือกล้องเนี่ยขอให้ถือถนัดมีฟังก์ชันครบก็พอละที่เหลือมันไปอยู่ที่เลนส์ถ้าจะให้คะแนนเจ้าตัว Nikon เอฟ อี นะทั้ง เอฟ อี หนึ่ง เอฟ อี สอง นะ body กับวัสดุใช่ไหมอันเนี้ยก็ให้แบบเต็มไปเลยห้าดาวส่วนเรื่องฟังก์ชันนะเอาไปเลยห้าดาวเต็มส่วนคุณภาพภาพนี่ไม่นับนะเราขอข้ามเพราะว่ามันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่เลนส์สุดท้ายโดยรวมแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่ากับราคาที่จ่ายก็ต้องบอกว่าแบบมันคุ้มคุ้มมากเพราะว่าไม่แน่ใจในราคาตลาดเท่าไหร่นะแต่ว่าปกติแล้ว เอฟ อี มันจะถูกกว่า เอฟ เอ็ม คนจะแบบหันไปเล่น เอฟ เอ็ม เยอะกว่าซึ่งเราก็มองว่าเนี่ยมันก็จะไม่แพงเท่าตัวอื่นๆจะไปแพงก็แพงเลนส์นี่แหละเลนส์ Nikon นะนะถ้าเลือกตัวรุ่นใหม่ๆดีๆมันก็จะแพงใช่ไหมแต่ว่าหูคุณภาพมันก็คุ้มที่เราจะลงทุนแหละเพราะฉะนั้นความคุ้มค่าเนี่ยก็ให้เต็มเลยห้าดาวครับทั้งถูกแล้วก็ดีมากสำหรับกล้อง Nikon เอฟ อี นะครับทั้งหนึ่งทั้งสองเลยแล้วแต่จะซื้อนะฮะเทียบกันให้ดูแล้วว่าไอ้ส่วนที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยคุ้มไม่คุ้มยังไงก็ลองไปดูกันนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมวันนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับขอบคุณครับ